โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาใส่บูทตะกร้านะครับ เป็นบูทตะกร้างานหนุ่ยเรสซิ่งนะครับผม ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เป็น จี้ลายนะครับ เป็นแบบจี้ลาย นะครับผม เป็นของหนุ่ยเรสซิ่งครับ ราคาก็ จับต้องได้ครับผม ไม่แรงมาก ก็ไม่เท่าของน้าคมนะครับ แต่งานก็ใช้ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นตะกร้าเบิกศูนย์นะครับผม เป็นของ 110i นะครับ เราก็จะทำการ ยัดลงไปครับ แต่ว่าถ้าเกิดยัดลงไปเลยนี่มันจะ ไม่เข้านะครับผม เพราะว่ารูตะกร้ามันเล็ก มันจะเล็กกว่าน็อตนิดนึงครับ น็อตมันจะใหญ่กว่า เราก็พยายามกดแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับผม อันนี้มันยังไม่แน่นนะครับผม ผมต้องเอาไปตอกอีก นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปตอกก่อน นะครับ คืออันนี้ผมตอกเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ผมเอาค้อนยางไม่ก็ไม้ตอกลงไปครับ ก็ตอกเบาๆก็เข้าแล้วครับผม เพราะว่าน้ำหนักค้อนมันเยอะอยู่แล้ว อันนี้ผมพากย์เสียงทีหลังนะครับผม เพราะว่าที่ผมอัดไปมันไม่มีเสียงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นบูท นะครับผม เราจะเอามาใส่กับรถกันเลย ก็จะมีน็อตนะครับ น็อตก็จะยาว ยาวพอดีกับใส่ตะกร้า กับใส่กับ ทุย น็อตมันก็จะยาวพอดีกับที่จะยึดกับรถเลยนะครับผม เขาก็ทำมาดีเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าบางยี่ห้อมันน็อตมันจะสั้นนะครับผม บางยี่ห้อนี่มันสั้นกว่าของเดิมเลย อันนี้มันจะยาวกว่าของเดิม มันก็ดีหน่อยนะครับผม ก็อย่าลืมหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมก็เบอร์อะไรผมก็จำไม่ค่อยได้ครับผม อันนี้ผมก็ขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็ขันพอตึงมือครับ อย่าขันแน่นมาก แล้วมันจะหวานออกไม่ได้อีก เป็นเรื่องเลย นี่ผมก็ แข็งแรงอยู่นะครับ ทนทานดี เพราะว่าน็อตมันยาวของเดิมมันก็จะทนหน่อย รับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็สวยเลยครับผม เป็นอะไหล่ชิ้นแรกครับผม ใส่บูท เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาไล่น็อตกันนะครับ สวัสดีครับ